ทีมงานค่ะรบกวนปิดไฟค่ะ เสมือนประหนึ่งว่านี่คือกลางคืน ปิดอีก โอ้ เฮ้ย สำหรับใครที่กำลังเล็งมือถือใหม่อยากได้มือถืองบหมื่นต้นๆ แต่ว่าจัดมาให้ครบโดยเฉพาะเรื่องของการเซลฟี่นะคะ วันนี้เก่งมี นี่ นี่คือมือถือรุ่นใหม่จากค่าย vivo ค่ะ กับ vivo V ยี่สิบสาม อี ห้า จี รุ่นนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ความพิเศษในเรื่องของ ห้าจี เท่านั้นนะคะ แต่ว่าจัดเต็มเรื่องของการเซลฟี่ พูดถึงค่าย vivo เซลฟี่จัดเต็ม รุ่นนี้ให้กล้องหน้ามาถึง สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล จัดเต็มให้ขนาดนี้เนี่ยไม่ได้เจอมาตั้งแต่สมัยตัว วี ยี่สิบเอ็ด แล้วนะ ถือว่านานพอสมควรเลยนะคะ แต่ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เรื่องของแบตเตอรี่ก็จัดมาให้เต็มแบต สี่พัน กว่าอยู่ได้จบวันชาร์จไว สี่สิบสี่ วัตต์ด้วย ส่วนเรื่องของการใช้งานจริงจะเป็นยังไงกล้องหน้า สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลที่เขาว่าเด่นเนี่ย มันจะทำให้เรา beauty ขนาดไหน มาดูกันได้ในรีวิวนี้ค่ะ ก่อนที่จะไปดูเรื่องอื่นมาดูสเปคคร่าวๆของรุ่นนี้กันก่อนค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องชิปตัวนี้มาพร้อมกับชิป Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ นะคะ รองรับ ห้าจี แล้วก็เป็น ห้าจี แบบ Dual ด้วย รองรับทั้ง เอส เอ แล้วก็ เอ็น เอส เอ เลย ส่วนเรื่องของสเปคอื่นๆ รุ่นนี้เนี่ย แรมให้มา แปด กิก หน่วยความจำภายใน หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ แต่ว่าเป็นแบบ Extended RAM ก็คือเพิ่มได้อีก สี่ กิกะไบต์นะคะสำหรับใครที่อยากใช้งานให้มากขึ้น ตรงนี้มีฟีเจอร์มาให้เนาะส่วนกล้องค่ะ กล้องหลังอันนี้ก็ใช้ย่อยนะ ตัวหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล จัดเต็มมาให้ใช้ในการถ่ายรูป ยังไม่รวม Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล แล้วก็ macro อีก สอง ล้านพิกเซล รวมทั้งหมดด้านหลังมา สาม เลนส์นะคะ ด้านหน้าอีกหนึ่งตัว ความละเอียด สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ไม่ใช่แค่เรื่องของการถ่ายเซลฟี่เท่านั้น แต่ฟีเจอร์การถ่ายภาพกล้องหน้าให้มาเพียบ รวมถึงการถ่ายวิดีโอกันสั่นด้วย มาต่อกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างค่ะ รุ่นนี้จอใหญ่เต็มตา หกจุดสี่สี่ นิ้วนะคะ เป็นหน้าจอความละเอียด Full เอช ดี แล้วก็เป็นหน้าจอ AMOLED เรื่องของสีสันในการใช้งานเนี่ยทำได้ดีหายห่วงค่ะ ส่วนแบตเตอรี่ให้มาเต็มที่อย่างที่บอก สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวที่ สี่สิบสี่ วัตต์ด้วย ด้านระบบปฏิบัติการรุ่นนี้มาพร้อมกับ FunTouch โอ เอส สิบสอง ที่ใช้เป็น Android สิบเอ็ด อีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะว่าจับขึ้นมาแล้วแบบ เฮ้ย สวยสะดุดตาขนาดนี้ก็คือเรื่องของดีไซน์นะ นี่ เดี๋ยวลองพลิกให้ดูก่อนนะคะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นสีที่ชื่อว่า Sunshine Coast ซึ่งรุ่นนี้จะมี สอง สีนะคะ ถ้าไม่ใช่สีนี้ก็จะเป็นสีแนวแบบครึมๆ เป็นสีดำไป ส่วนตัวชอบสีนี้มาก ถ้าเกิดว่าใครติดตามก็จะรู้ว่าเก่งชอบสีสไตล์แบบรุ้งรุ้ง mermaid mermaid หน่อยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดมองมุมนึงมันจะดูเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เหลือบฟ้า แต่ถ้าเกิดเราพลิกเนี่ยมันจะมีความเป็นแบบสีส้มอมเหลืองเหมือนสีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพระอาทิตย์กำลังขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ดูละมุนละมุนอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้ถือว่าสวยทีเดียว ถ้าเกิดใครชอบสีโทนนี้ไม่ได้สวยแค่ที่สี เพราะว่าตัว material เองอะเขาทำมาเป็น matte matte ด้วยนะคะ ไม่ติดรอยนิ้วมือ เวลาใช้งานไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยต้องคอยเช็ดบ่อย อันนี้ด้านหลังเนี่ยเขาใช้วัสดุเป็นกระจกซาติน เอ จี นะคะ มาดูส่วนประกอบอื่นๆรอบตัวเครื่องกันบ้างนะคะ เมื่อกี้พูดถึงกล้องหลังไปแล้ว ฝาหลังไปแล้ว คราวนี้มาดูที่ด้านล่างกันบ้าง ที่ด้านล่างเนี่ยจะมีลำโพงนะคะ รุ่นนี้ให้มาเป็นลำโพงเดี่ยว มีพอร์ต Type C แล้วก็อันนี้เป็นถาดใส่ซิมนะคะ ตัวถาดใส่ซิมที่ให้มาเนี่ยเลือกใช้งานได้ สอง ซิม หรือ หนึ่ง ซิม บวก micro เอส ดี อันนี้เป็นถาดแบบ Hybrid Slot นะคะ ส่วนด้านบนตรงนี้ค่ะจะเป็นลำโพงสำหรับการสนทนาเป็นกล้องหน้านะคะ แล้วก็ถ้าเกิดลองดูเนี่ยขอบหน้าจอทั้งสี่ด้านก็จะมาบางๆทำให้เรามีพื้นที่การใช้งานหน้าจอที่มากขึ้นเต็มตาขึ้นค่ะ รู้สเปคดูรอบตัวเครื่องดูความสวยงามกันไปแล้ว คราวนี้มาที่กล้องหน้าที่เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้กันบ้างนะคะสำหรับกล้องหน้ารุ่นนี้ให้มาเต็มที่ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ใครที่เป็นสายเซลฟี่บอกเลยว่าสุด ไม่ใช่แค่เรื่องของความคมชัด แต่การปรับบิวตง beauty ก็คือสามารถทำได้เยอะแล้วก็หลากหลายมาก มีความเป็นธรรมชาติสูงมากด้วยเช่นกันนะคะ รุ่นนี้นี่เขาจะมีโหมด Ultra เอช ดี ให้เราเลือกปรับได้สำหรับใครที่อยากได้ความคมชัดโดยปกติแล้วเนี่ยบางทีถ้าเกิดเราไปเลือกความละเอียดสูงเขามักจะตัดฟีเจอร์ในการแบบว่าตกแต่งหน้าเนียนอะไรอย่างเงี้ยออกไป แต่รุ่นนี้ไม่ตัดนะ เพราะฉะนั้นความชัดและความสวยรุ่นนี้ยังมาคู่กันไม่เหมือนบางรุ่น คือถ้าจะชัดความสวยอาจจะ drop แล้ว หรืออาจจะไม่รอดแล้วเห็นรูขุมขนชัดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยรุ่นนี้ไม่จ้ะสวยไม่ต้องเลือกครบหมดนะคะ โดยเราสามารถไปเลือกตรงนี้ค่ะ เพิ่มเติมความละเอียดสูงปึ๊บ ซึ่งนี่เห็นไหม สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล ปกติแล้วถ้าความละเอียดเต็มที่แบบนี้มันมักจะไม่ให้เราเลือกปรับ beauty แต่ในกล้องรุ่นนี้เราปรับ beauty เพิ่มเติมได้นะคะ นี่ปรับได้ตั้งแต่ความผิวนวลโทนสี ความขาว นี่รูปนงรูปหน้าหน้าเรียวยังทำได้หมดถือว่าค่อนข้างครบ แต่อันนี้จะไม่ได้มีการใส่พวกฟิลเตอร์ต่างๆมาให้นะคะ แต่โดยรวมก็คือ beauty ได้รอดแม้จะเป็นภาพความละเอียดสูง อ่ะเดี๋ยวเราลองให้ดูระหว่างการมีตัวช่วยในการใส่ beauty กับไม่มี ใส่ beauty ก่อนแล้วหนึ่ง ปิดซิ อ่ะ ดูนะความต่าง beauty ทำให้เรารอดตายได้อย่างไร ฟึบ เห็นรูขุมขนไหม เห็นความแบบ นี่คือรีวิวพีชีพหรือเปล่า ใครทำคลินิกศัลยกรรมอะไรต้องมาแล้วนะ ฉีดโบทงโบท็อกอะไรต้องมาแล้วนะ เห็นปะ เห็นความต่างปะ เห็นปะ เนี่ย เห็นความใต้ตาไหม เห็นความเกลี่ยของมันไหม หน้าก็จะดีขึ้นประมาณนี้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีหน่อย <laughs> เพราะความถ่ายไกลและเพราะความมุมแสงนั้นเห็นปะ จะเห็นความแบบว่า นี่กับความ beauty เปิดเข้ามาฟึบ โอ้โห โอ้โห ลงรองพื้นอะไรมาจ๊ะ
เอาไปปิดมาหัวเราะ
แต่นอกจากนี้อีกหนึ่งอย่างที่มันดีมากๆ เห็นไหมเห็นกรอบตรงตาหรือไหมปิ๊งปิ๊งจะมีกรอบขึ้นเห็นปะ อันนี้คือไปที่ตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปที่ Eye Auto Focus ค่ะ เลือกได้ ตาซ้าย ตาขวาจะปิดไปเลยก็ได้ นี่ หรือ จะเลือกโฟกัสเป็นรูปแบบไหน นี่ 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 ตรงนี้เราสามารถเลือกสไตล์ได้ด้วยนะคะ ว่าจะเป็นฟิลเตอร์แบบไหน นี่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ยุคฉันนี่ ปรับความเข้มความอ่อนได้ด้วย ก็คือตื่นมาไม่ต้องแต่งหน้า มีสไตล์เมคอัพมาให้เลยนะคะ หรือถ้าอยากเปลี่ยนเอฟเฟกต์แสงก็ทำได้เหมือนกัน
ประมาณว่ากำลังจะออกจากบ้านแล้วแล้วก็เซลฟี่ให้ดู
ได้
เออ intro แล้ว
นี่ ส่วนอันนี้เป็นการเลือกฟิลเตอร์นะคะ คือไม่ได้ปรับได้แค่สไตล์การแต่งหน้าเท่านั้น แต่ว่าฟิลเตอร์ต่างๆก็ปรับโทนสีได้ด้วยนะคะ และยังปรับเอฟเฟกต์แสงเข้าไปได้อีก คือพูดเลยว่า ตื่นมาเสร็จแล้ว คนโทรมาถามว่าอยู่ไหนทำไมยังไม่มา ส่งรูปไปเลยว่าแต่งหน้าเสร็จแล้วกำลังจะออก แม้กำลังเพิ่งตื่นก็ตาม ทุกคนจะเชื่อเรา สิ่งนี้คือจะรอดนะคะ มีมาให้ครบเลยเนาะ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากถ่ายเป็นภาพคนตรงนี้เราจะเลือกปรับหน้าชัดหลังเบลอเพิ่มได้ การเบลอโดยรวมก็ถือว่าทำได้ดี อ่ะเดี๋ยวเก่งลองถ่ายให้ดูนะคะ กับถ้าเราปิด bokeh สามารถปิดได้จากตรงนี้เลยเห็นไหมมันจะขึ้นว่าปิดอยู่ อ่ะลองดูความต่างนะคะ เห็นปะ เห็นความเบลอปะ เห็นความเบลอปะนี่ การตัดขอบโดยรวมถือว่าทำได้โอเคนะ เห็นปะ ดีอยู่ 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 อันนี้คือแบบที่ไม่ได้ตัด แบบที่ไม่ได้เปิดโบเก้ ก็จะเห็นว่ามีจานอาหารอยู่ข้างหลังด้วย ตึง ไม่ใช่แค่นั้น ท่าทางยังคงมีอยู่นะคะ ถ้าจะเซลฟี่ ไม่รู้ไปท่าไหนดี นี่ อ๋อ ปวดหัว อ๋อ ปวดตา มีชื่อท่าด้วย โอ๊ย เจ็บปาก ได้ปะ ซึ่งในโหมด Beauty เนี่ยเราสามารถเลือกได้อีกนะคะว่าจะให้ความงามเราเป็นแบบไหนเพิ่มเติม ผิวเนียน เนียนเบอร์ไหน โทนสีผิว เนี่ยเห็นปะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ออกเหลือง ออกแบบอมชมพู อมอะไรนะคะ ปรับรูปหน้าก็ได้ หน้าเรียวอีกไหม หน้าสั้นอยู่หรือเปล่า อยากให้หน้ายาวขึ้นไหมคะ ศีรษะเอาเป็นเด็กหัวถั่วงอกหรือเปล่า อ่ะ ปรับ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  นี่เห็นไหม เราก็ไม่เป็นหัวถั่วงอกอีกต่อไป ถั่วงอกคือหัวโต แล้วก็ตัวเล็ก ตอนเด็กๆที่บ้านชอบบอกว่าเป็นเด็กหัวถั่วงอก อีกหนึ่งฟีเจอร์เด็ดนะคะ ในรุ่นนี้ที่มีมาให้ในกล้องหน้าก็คือโหมดกลางคืนค่ะ เปลี่ยนกลางคืนให้เป็นกลางวันหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวลองทดสอบดูพร้อมกันนะคะ ทีมงานค่ะรบกวนปิดไฟค่ะ เสมือนประหนึ่งว่านี่คือกลางคืน ปิดอีก โอ้ เฮ้ย <laughs> สุดยอด เห็นไหม เห็นไหม อ่ะ ลองดู ปรับ beauty ได้ด้วยนะคะ ปรับ beauty ตามที่ต้องการก่อน แล้วก็ มันจะมีการเก็บภาพ นานกว่าปกตินิดนึงเพื่อเก็บแสงนะคะ แล้วก็ตรงหน้าจอเองเนี่ยจะมีกรอบ ตรงนี้เพื่อช่วยบิวแสงขึ้นมา ที่แบบที่เราเห็นตรงนี้มันจะเป็นแบบอัตโนมัติ คือเป็นโหมดกลางคืนแบบที่มีการเปิดแฟลชมาให้ในที่ที่แสงน้อย ออโต้ตรงนี้เด้งขึ้นมาได้ แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่อยากได้ขนาดนี้ เอาแค่ เติมแสงได้ไหม ได้ นะคะ หรือถ้าเกิดใครบอกว่าปิดไปเลยได้ไหม ได้ เป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้คือจะเป็นการเปิด Night Mode ทั้งหมด แต่ใน Night Mode เนี่ยมันจะมีสเต็ปนะคะในการเลือก ปิดเติมแสงหรือว่าอัตโนมัติ ซึ่งอ่ะทีมงานเปิดไฟค่ะ อ่ะเราจะมีเทียบให้นะคะ ระหว่างอันนี้ อันนี้คือเป็นการปิดทุกอย่าง คือเป็นการถ่ายปกติเลย โดยที่ไม่เปิดโหมดกลางคืน จะเป็นอย่างนี้นะคะ ในสภาพแสงเมื่อกี้นะ อันนี้คือเปิดโหมดกลางคืนค่ะ แบบที่ไม่เปิดแฟลชนะ แค่เปิดโหมดกลางคืนก็คือเก็บแสงนานขึ้นใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยเห็นความต่างปะ ชัดมาก ชัดมาก แล้วอันนี้คือแบบ ใช้แฟลชเข้ามาช่วย อันนี้คือแฟลชขั้นสุด เห็นไหม ความต่างจากรูปนี้สู่ รูปนี้ ต่างเยอะมากเลยนะ สามสเต็ป ของโหมดกลางคืนเห็นปะ คือถ้าเกิดไปร้านอาหารตอนกลางคืน หรือแบบต้องไปเที่ยวสถานที่ใดๆตอนกลางคืน คือต้องรอดแหละ มาต่อกันที่กล้องหลังกันบ้างค่ะ กล้องหน้าจัดเต็มมาให้ขนาดนี้กล้องหลังให้มามากกว่านะคะ เพราะว่าให้มาถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล มาพร้อมกับกล้อง Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล มุมมองกว้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา แล้วก็กล้องมาโคร สอง ล้านพิกเซลค่ะ ให้เราถ่ายของเล็กๆใกล้ๆได้อย่างชัดเจนมากขึ้น แน่นอนเมื่อเป็น vivo แม้เป็นกล้องหลังก็ปรับแต่ง beauty ได้เหมือนกันนะคะ เอาไว้ใช้ถ่ายคน ถ่าย portrait สวยๆ รวมถึงเขายังมี Fair Bokeh Portrait ให้ถ่ายเบลอๆ ถ่ายไฟวงๆ มาให้ใช้ด้วยนะคะ แล้วก็มีฟิลเตอร์ต่างๆด้วย แม้ในโหมด Ultra Wide อันนี้ก็ใส่ได้เหมือนกันค่ะ ฟีเจอร์วิดีโอกล้องหลังรุ่นนี้มี Ultra Stable Video แล้วก็ อี ไอ เอส สำหรับการถ่ายไม่ให้สั่นไหว ส่วนจะนิ่งขนาดไหน มาดูตัวอย่างไปพร้อมกันค่ะ ทดลองถ่ายวิดีโอนะคะ จากกล้องหน้ารุ่นนี้เราสามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดสูงสุดนะคะ เป็น Full เอช ดี ค่ะ แต่ข้อดีก็คือมันมีกันสั่นพิเศษเข้ามาให้ด้วยนะคะ อันนี้คือเก่งกำลังเดินอยู่ เก่งจะลองกระโดด อันนี้คือกระโดดนะ เป็นยังไงบ้าง ลองดูซิว่าความนิ่งของวิดีโอมันเป็นยังไงนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะใส่ฟิลเตอร์เติม beauty ทำได้ แต่ว่าความละเอียดจะถูกปรับลดลงมานะ ลองเลือกเอาละกันแล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ของกล้องรุ่นนี้ก็คือมันสามารถถ่าย Dual View ได้ จะเป็นการใช้ระหว่างกล้องหน้ากับกล้องหลังไปพร้อมๆกันสำหรับใครที่เน้นถ่ายสาย vlog แล้วไม่อยากเอาไปตัดต่อเยอะ อันนี้ถือว่าคุ้มค่านะคะในการทำ นี่ลองถ่ายให้ดูนะคะ โหมดเมื่อกี้ที่เราพูดถึงในการใช้กล้องหน้าคู่กับกล้องหลังสำหรับใครที่อยากถ่าย vlog นะคะ ก็จะเห็นทั้งหน้าเราแล้วก็เห็นกล้องหลัง นี่ก็คือการใช้ประโยชน์เต็มๆของกล้องหน้า สี่สิบสี่ ล้านด้วยนะ ไหนๆมาชัดแล้ว ก็สามารถถ่ายคอนเทนต์ได้ทันที โดยอันนี้เนี่ยไอตัวหน้าต่างข้างหลังที่เห็นเก่งถือแก้วอยู่เนี่ยนะคะ สามารถเลือกได้ว่าจะให้เป็นหน้าต่างสี่เหลี่ยม หัวใจหรือว่าวงกลม แล้วก็ปรับตำแหน่งได้ด้วยว่าอยากให้อยู่ส่วนไหนของหน้าจอค่ะ ถือว่าสะดวกดีเนาะ ลองมาดูวิดีโอจากกล้องหลังกันบ้างนะคะ อันนี้ถ่ายที่ความละเอียด Full เอช ดี แล้วก็เปิดกันสั่นเอาไว้นะคะ ภาพก็จะนิ่งขึ้น แต่ถ้าเกิดใครอยากได้ฟิลเตอร์สีเพิ่มเติม หรือว่าอยากได้ความสวยความ beauty เพิ่มเติม ปรับแต่งได้เหมือนเดิมเหมือนกล้องหน้าความละเอียดเนี่ยจะถูกปรับลดลงไปอยู่ที่ เอช ดี ค่ะ
ตึงตึงตึง
อันนี้จะเป็นภาพความละเอียด เอช ดี นะคะ ถ่ายโดยกล้องหลังของรุ่นนี้ค่ะ ข้อดีก็คือแม้จะถูกปรับลดความละเอียดลง แต่ว่ามันจะได้การใส่ฟิลเตอร์หรือว่า beauty ทำให้เราได้ feeling หรือว่าสวยมากขึ้น อย่างอันนี้ก็เป็นการเลือกใส่ฟิลเตอร์ เป็นไงคะ สวยขึ้นไหมคะ จบเรื่องของกล้องไปมาดูที่เรื่องของการใช้งานบ้างนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่าสามารถเปิดแอปได้ถึง ยี่สิบห้า แอปพร้อมกัน สลับแอปไปมาได้อย่างสนุกสนานโดยที่ไม่มีอาการหน่วงหรืออะไรเกิดขึ้น แต่ในชีวิตจริงเราไม่ได้เปิดถึง ยี่สิบห้า แอป โดยส่วนตัวจากที่ลองใช้มาก็คือเปิดเกมเปิดแอปต่างๆการใช้งานทั่วไปเนี่ยโดยรวมถือว่าโอเคนะ สามารถสลับแอปได้โดยที่ไม่ได้มีปัญหาหรือว่าไม่ได้มีอาการหน่วงใดๆค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นประโยชน์ของตัว Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับ Extended RAM สองจุดศูนย์ ด้วย นั่นหมายความว่าเราสามารถเอา ROM เนี่ยแบ่งไปเป็นการใช้งาน RAM ได้นะคะ ทำให้เรามีพื้นที่ของ RAM มากขึ้น จาก แปด กิกะไบต์ เป็น สิบสอง กิกะไบต์ นั่นเองค่ะ ดังนั้นเรื่องของการสลับแอปเปิดใช้งานไปมาใครใช้หนักๆตรงนี้สบายใจหายห่วงได้ค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับ FunTouch โอ เอส สิบสอง ที่ใช้เป็น Android สิบเอ็ด เขาพัฒนามาตอบโจทย์การใช้งานของผู้ใช้มากขึ้น ซึ่งอันนี้แม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่ว่าถือว่าทำให้การใช้งานมีประสิทธิภาพโดยรวมดีขึ้นนะคะ อย่างเช่นเราสามารถไปตั้งค่าใส่รหัสก่อนปิดเครื่องได้ด้วยนะ เอาไว้เผื่อถ้าเกิดเฮ้ยลืมมือถือเอาไว้มีคนขโมยไปมือถือหาย อย่างน้อยจะได้มีช่วงเวลาก่อนแบตหมดให้เราติดตาม จี พี เอส ในเครื่องได้ ไม่ถูกปิดเครื่องเงียบหายไปเนาะหรือฟีเจอร์ Picture in Picture ที่ทำให้เราสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง ตอบแชทไปยังใช้งานไปได้พร้อมๆกันทำให้ประสบการณ์การใช้งานลื่นไหลไม่ติดขัดค่ะ พูดถึงเรื่องชิปไปแล้วเนี่ยมาต่อกันที่เรื่องเกมบ้างค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นการใช้งานที่หนักนะคะ หลายๆคนถามว่าทำได้ไหมทำดีไหม ไปลองมาให้แล้วค่ะ ทั้ง พับจี อาร์ โอ วี Pokemon Unite รุ่นนี้สามารถทำได้ดีไม่มีปัญหาค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ Ultra Game Mode ในการปรับแต่งประสิทธิภาพตัวเครื่องด้วย สามารถปิดการแจ้งเตือนต่างๆ ไม่ให้เด้งมากวนใจตอนเล่นเกมก็ได้ ส่วนการตั้งค่าต่างๆ รุ่นนี้ไม่ได้หายไปไหนสามารถทำได้ดีค่ะ เดี๋ยวเก่งจะมาลองเล่นให้ดูนะคะ ว่าถ้าเกิดใช้งานจริงในการเล่นแต่ละเกมแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอีผีอีผี อ่ะ
ปิดท้ายด้วยเรื่องของแบตเตอรี่นะคะ ดูเรื่องการใช้งานทั้งหมดแล้ว แบตเตอรี่คือสิ่งที่สำคัญ อย่างที่บอกรุ่นนี้ให้แบตมา สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์จากที่ลองใช้งานเนี่ยอยู่ได้จบวันไม่ต้องงอ power bank อยู่แล้ว แถมรุ่นนี้ชาร์จไว สี่สิบสี่ วัตต์ด้วย นั่นหมายความว่าเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยได้แบตมาเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครเป็นสายใช้งานหนัก hardcore หรือว่าโหวันนี้ไปเที่ยวถ่ายรูปเยอะจริงๆเอาไปชาร์จทิ้งไว้แป๊บเดียวก็สามารถไปต่อได้อีกยาวๆ เหมาะกับการพกพาโดยไม่ต้องงอ power bank เลยนะจ๊ะ และนี่แหละค่ะคือ vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี นะ ถือว่าเป็นรุ่นราคาหมื่นต้นๆที่ทำออกมาตอบโจทย์ได้ครบในเรื่องของการใช้งานนะคะ แล้วก็เด่นที่เรื่องของกล้อง เรื่องของแบต รวมถึงยังเป็นมือถือ ห้าจี รองรับแบบ Dual ด้วย ถ้าเกิดใครสนใจรุ่นนี้เตรียมตัวรอได้เลย เขาใกล้จะวางขายแล้วค่ะ สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถือว่าเป็นงบประมาณที่ไม่แพงเกินไปและทำได้ครบๆ ส่วนเรื่องของรายละเอียดการจอง เดี๋ยวเก่งขึ้นเอาไว้ให้ด้านล่างหน้าจอนะคะ ดูรีวิวรุ่นนี้จบแล้ว อย่าเพิ่งปิด อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่องเรา กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วเอาไว้ครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย